ตอนที่ 347 จำได้แล้ว ต่อไปนี้ถ้าคุณจะมาชิงโจวคุณสามารถโทรหาผมก่อนได้นะ รองนายกเทศมนตรีจางยิ้มและพูดต่ออีกว่า งั้นวันนี้ผมขอเลี้ยงเอง หลินต้าเหวยไม่อยากชักช้าอยู่ตรงนี้และกำลังจะตอบตกลงแต่ทันใดนั้นรองนายกเทศมนตรีจางก็เห็นหลินต้ากัวเขาตกใจมากไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าชายคนนี้จะมาปรากฏตัวในชิงโจวโดยที่ผู้นำท้องถิ่นในชิงโจวจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อนเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็อุทานออกมาอย่างติดๆขัดๆว่าละละหลิน หลินต้ากัวยกมือขึ้นทันทีเพื่อหยุดเขา ฉันมาที่นี่เป็นการส่วนตัวจึงไม่ได้บอกให้ใครทราบในเมื่อคุณเห็นฉันแล้วก็อย่าเอาไปเปิดเผยต่อสาธารณะเข้าล่ะ ผมรู้ผมรู้ รองนายกเทศมนตรีจางพูดอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งมีเม็ดเหงื่อเย็นผุดขึ้นมาบนหน้าผากของเขา ในเมื่อเจอกันแล้วงั้นก็มานั่งด้วยกันดีกว่า หลินต้ากัวพูดอย่างสบาย ฮ่าฮ่าเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะพบกับจางอี้เต๋อที่นี่แต่รองนายกเทศมนตรีของชิงโจวคนนี้ก็ยังเป็นคนที่น่าชื่นชมในความคิดของเขา ขอบคุณมากครับท่าน เขาไม่รู้ว่าทำไมหลินต้ากัวถึงมาที่ชิงโจวเขารู้แค่ว่าเขาจะต้องสานสัมพันธ์กับหลินต้าเหวยให้มากกว่านี้ในอนาคต อย่างไรก็ตามเจียงเสี่ยวไปก็เช่นกัน ห้องส่วนตัวในร้านอาหารกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงมีขนาดใหญ่แต่ในกลุ่มของหลินต้ากัวมีคนจำนวนมาก ดังนั้นพวกเขาจึงแบ่งออกเป็น3โต๊ะ หลินต้ากัวหลินต้าเหวยรองนายกเทศมนตรีจางเจียงเสี่ยวไปทั้งเสี่ยวโจวและติงจวินเจียอยู่ในห้องเดียวกันหลิวอี้ถิงหลินเจียอินหลินเจียเหวยและคนอื่นอยู่ที่อีกโต๊ะหนึ่งและมีคนขับรถ2คนและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย4คนอยู่อีกโต๊ะหนึ่งพนักงานเสิร์ฟเมนูกุ้งหลากหลายเมนูอย่างรวดเร็วเช่นกุ้งอบน้ำมันกุ้งผัดกระเทียมกุ้งนึ่งกุ้งอบน้ำมันรสเผ็ดและอื่นๆทุกเมนูล้วนเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนอกจากนี้ยังมีพะโล้ผักอีกหลากหลายประเภทอาหารพวกนี้ถือเป็นการเปิดหูเปิดตาสำหรับหลินต้ากัวและถังเสี่ยวโจวไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถังเสี่ยวโจวเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่ากุ้งเครฟิชจะทำเมนูได้มากมายขนาดนี้จึงอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าถ้าเป็นปูจะทำอะไรได้บ้างเขาแทบรอไม่ไหวที่จะพาเจียงเสี่ยวไปไปที่ทะเลสาบเหลียงจือตามที่ได้รับปากไว้ ตอนเที่ยงเดิมทีหลินต้ากัวบอกว่าเขาจะไม่ดื่มแต่เจียงเสี่ยวไปบอกว่าการทานอาหารที่นี่ไม่ต่างไปกว่าการทานอาหารที่บ้านโดยเน้นที่การกินกุ้งเป็นหลักไม่มีเมนูอื่นใดกุ้งเข้ากันกับเบียร์ได้อย่างลงตัวเขาจึงแนะนำให้หลินต้ากัวลองดื่มดู เนื่องจากเจียงเสี่ยวไปแนะนำหลินต้ากัวจึงไม่คิดจะปฏิเสธ และเมื่อได้ชิมก็เป็นแบบนั้นจริงเจียงเสี่ยวไปเองก็ไม่ได้ดื่มเขาพูดว่าผมต้องขับรถจึงดื่มกับลุงรองไม่ได้รองนายกเทศมนตรีจางดื่มกับลุงรองสักแก้วสองแก้วเถอะครับ หลังจากได้ยินสิ่งนี้รองนายกเทศมนตรีจางก็รู้สึกขอบคุณเจียงเสี่ยวไปอย่างสุดซึ้ง เจียงเสี่ยวไปแนะนำติงจวินเจียให้รู้จักกับถังเสี่ยวโจวคุณสองคนเป็นเลขาเหมือนกันควรจะทำความรู้จักกันเข้าไว้นะครับติงจวินเจียรู้สึกขอบคุณเจียงเสี่ยวไปมากแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นเลขาแต่ถังเสี่ยวโจวก็เป็นเลขาของคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเจ้านายของเขา จะไม่คว้าโอกาสดังกล่าวได้อย่างไร หลังจากทานอาหารเสร็จหลินต้ากัวก็ได้รู้สาเหตุที่เจียงเสี่ยวไปสามารถเติบโตได้ในชิงโจวนั่นเป็นเพราะมีรองนายกเทศมนตรีจางให้การสนับสนุนเขานี่เองหลินต้ากัวจึงกล่าวว่าฉันมาเยี่ยมชมโรงงานของเสี่ยวไปและในเมื่อเป็นองค์กรที่คุณสนับสนุนอยู่เหมือนกันคุณก็มากับฉันสิ ครับท่านผู้นำ รองนายกเทศมนตรีจางมีความสุขมากจนไม่คิดจะเข้าออฟฟิศในช่วงบ่ายเพราะการติดตามท่านผู้นำนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า แต่เพื่อไม่ให้ที่อยู่ของท่านผู้นำถูกเปิดเผยออกไปเขาจึงส่งคนขับรถกลับไปก่อนโดยไม่แม้แต่จะนั่งในรถของเขาเองแต่เข้าไปนั่งในรถของถังเสี่ยวโจวแทน เจียงเสี่ยวไปขับรถนำไปที่โรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกชิงโจวก่อน